รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลยนะ
เฮ้ยเราต้องทำงานน่ะ
เธออย่ามาอ้างเธอเปลี่ยนไป
เฮ้ยเราไม่ได้เปลี่ยนไปเธอก็รู้เราต้องดูแลลูกค้า
ลูกค้าหรือว่าใครคะ
ลูกค้าจริงๆลูกค้า
ลูกค้าหรือผู้หญิง ลูกค้าบ้าอะไรเมื่อก่อนนี้ก็มีลูกค้ามีลูกค้าก็ยังมาหาฉันได้เลย
เดี๋ยวนี้เราต้องดูแลลูกค้ามากขึ้นน่ะเธอน่าจะเข้าใจเราหน่อยดิเฮ้ย
แต่เดี๋ยวนี้เธอไม่เคยเลย
เธอหาเรื่องเราวะเนี่ย
จะหาเรื่องอะไรฉันไม่ได้หาเรื่องฉันถาม
เธอเป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรเธอนั่นแหละเป็นอะไรเธอเปลี่ยนไปฉันเลยมาโหเนี่ย แล้วจะสูบทำไมเนี่ยบอกแล้วไงว่าไม่ชอบคนสูบบุหรี่น่ะ
เฮ้ยเธอนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยอ่ะเธอเป็นบ้าอะไรอ่ะ
เปล่าแล้วจะทำไม
ทำไมเธอต้องการให้ฉันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เรื่อยเลยอ่ะ
แล้วทำไมเธอไม่เคยคิดจะปรับตัวเองบ้างเลยไง
ก็ฉันเป็นของฉันอย่างเงี้ยเธอจะให้ฉันปรับอะไรฉันปรับไม่ได้
ฉันก็คิดเอาไว้แล้วล่ะว่าเธอเป็นอย่างนี้ เธอคงปรับอะไรไม่ได้หรอก ฉันว่าเราคงต้องห่างกันสักพักหนึ่งอะเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น
นี่หมายความว่าจะเลิกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คิดไว้นานแล้วดิ
ใช่เราคงไปด้วยกันไม่ได้จริงๆทำไมเขาถึงชอบคิดว่าฉันชอบบังคับเขาอยู่เรื่อยเลย ที่ฉันไม่อยากให้เขาสูบบุหรี่ก็เพราะว่าฉันเป็นห่วงสุขภาพเขา ฉันรักเขาฉันถึงได้เตือนเขา แล้วเขาล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ชอบผิดนัดอยู่เรื่อยเลย จากที่เคยมาหาก็ไม่เคยมาหา
คือผมไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมเขาถึงไม่พยายามเข้าใจผมบ้าง ผมทำงานหนักทุกวันนี้ก็เพื่อเขา อยากให้เขามีความสุขแต่สิ่งที่ผมได้รับคืออะไรอ่ะ คำพูดประชดประชัน บอกว่าไม่มีเวลาให้ โอเคผมมีเวลาให้เขาน้อยลงแต่ ผมก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วอ่ะ
ชอบอ้างว่าติดงานติดงาน ไม่รู้ว่าไปมีใครหรือเปล่า แต่ฉันน่ะ เขาอยากให้ฉันทำอะไรฉันก็ทำอยู่ตลอดเลย
เขาชอบหาว่าผมอยู่กับคนนู้นคนนี้ จริงๆผมก็ทำแต่งานผมไม่ได้มีมีใครที่ไหนเลย เขาซะอีก ไปมีใครหรือเปล่าก็ไม่รู้เวลาที่ผมไม่อยู่เงี้ย เขาก็ชอบออกไปเที่ยวกับพวกเพื่อนๆเขาจะไปเจอใครบ้างผมก็ไม่รู้ ผมพยายามทำให้มันดีนะ แต่มันคงได้แค่นี้
ฉันเปลี่ยนเพื่อเขาได้ทุกอย่างอะแต่เขาไม่เคยทำอะไรเพื่อฉันเลยฉันขอแค่นิดๆหน่อยๆเขาก็ทำให้ฉันไม่ได้อ้างนู่นอ้างนี่ตลอด ฉันก็ไม่อยากจะชวนเขาทะเลาะหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยนไปอะ ฉันก็ต้องพูดบ้างแต่เขาก็ชอบหาว่าฉันทะเลาะชวนทะเลาะ
ปฏิเสธหัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็น เพียงแค่เห็นเธอเข้ามาทักทาย
บางทีการที่เราทะเลาะกับแฟนก็ดีเหมือนกันนะ ยิ่งทะเลาะกันยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ชอบอะไรและเราไม่พอใจเรื่องอะไร และเอาเรื่องที่เราทะเลาะกันนั้นน่ะมาเป็นบทเรียน เพื่อใช้ในการปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายขึ้น
กินไม่ได้นอนไม่หลับอีกแล้วทำไม เราจึงต้องเป็นกันอย่างนี้เรื่อยไป ฉันก็รักเธอก็รักก็เข้าใจแต่ทำไม ต้องทะเลาะ ฉันก็รู้ลิ้นกับฟันฉันเข้าใจ แต่
แต่จริงๆแล้วทุกๆครั้งที่ฉันอยู่กับเขา เขาก็มักจะทำให้ฉันยิ้มและมีความสุขเสมอนะคะ และถึงแม้ว่าเขาจะทำงานกลับมาเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน เขาก็ยังคอยดูแลเอาใจใส่ฉันอยู่เสมอเหมือนกัน
ผมก็เข้าใจนะที่เขาทำทุกวันนี้ก็เพราะว่าเขารักผม เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆอย่างเพื่อให้เข้ากับผมได้ ทางกลับกันผมต่างหากที่ไม่เคยจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้เขาเลย ผมก็ยังเป็นตัวผมอยู่ทุกวันนี้
ทั้งๆที่ฉันรู้ขนาดนี้แล้ว ฉันก็ยังจู้จี้จุกจิก แล้วก็ระแวงไปต่างๆนานาว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่า จริงๆฉันรู้นะคะว่าเขาอะทำงานหนักขนาดนี้เพื่ออนาคตของเราอะ แต่มันก็อดกังวลไม่ได้ อดที่จะพูดไม่ได้ ฉันก็ผิดเองอะค่ะที่พูดมากจู้จี้จุกจิกไปเรื่อย
บางทีผมมานั่งนึกดูแล้วผมก็ทำเรื่องแย่ๆกับเขาไว้เยอะเหมือนกัน ทั้งๆที่เขาคอยให้กำลังใจผมเสมอเลย ไม่ว่าเวลาที่ผมท้อหรือผมมีปัญหาเขาจะอยู่เคียงข้างผมเสมอ ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงแต่ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่า ผมมีความสุขมากเวลาที่ได้อยู่กับเขา
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ฉันเรียนรู้ก็คือ ฉันก็รักเขาที่เขาเป็นของเขาแบบนี้นะคะ และก็ไม่ได้คิดที่อยากจะเลิกกับเขาเลยค่ะ
เธอเคยบอกเอาไว้ จะรักกันจนสิ้นลมหายใจ จะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงแต่วันเวลาได้พาเปลี่ยนหัวใจ ให้คำสัญญาต้องถูกลืมไป เหลือเพียงฉันอยู่ตรงนี้เมื่อชีวิตของเธอเลือกอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ แต่ชีวิตของฉันต้องอยู่ด้วยลมหายใจของเมื่อวาน แต่ก่อนยังไง วันนี้ฉันยังคงเหมือนเดิมไม่มีใครมาเพิ่มเติมทุกอย่างยังคงเหมือนอดีตในวันนั้นและแม้วันนี้